เสื้ออาราคาร์ทรุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นเสื้องานปักนะคะ ปักลงบนผ้าลูกไม้ตะข่ายเนื้อนุ่ม นี่ งานปักสวยมาก คือตัวงานปักจะมีการรองผ้าชีฟองนะคะ แล้วก็ ปักเลาะเป็นลายถมได้ งานปักสวยละเอียดมาก ลายสวยนะคะ ด้านในจะซับเป็นชีฟองสายเดี่ยวนะคะ ส่วนทรงแขนตัวนี้จะเป็นทรงแขนแบบประมาณสี่ส่วน มีรั้งถ่วงผ้าลูกไม้ตะข่ายอีกชั้นหนึ่งด้านในนะคะ แล้วก็ทรงแขนจะเป็นงานปักเหมือนกัน เขาจะพองๆใส่แล้วแบบหรูๆหน่อยนะคะ ตัวนี้ ติดกระดุมเรียงกันสามเม็ดนะคะ นี่ปักหน้าหลังทั้งตัว มาทั้งหมดสี่สีนะคะ รุ่นนี้มีสีฟ้า สีแดง สีเขียว สวยมาก ส่วนสีดำตัวนี้จะปักเป็นด้ายทองนะคะ งานปักคือเด่นมาก สวยมาก สวยทุกสีเลย มาทั้งหมดสี่สีนะคะ มีไซส์ S ถึง สาม เอ็กซ์ แอล นะคะ